ในถามในแง่ของผลกระทบก่อนละกันว่า จากไตรมาสหนึ่งที่เรากังวลเรื่องของตัวเลขภาษีพอมาถึงไตรมาสสองเนี่ย impact มันมากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อต้องบอกว่าวันนี้ Impact แทบจะไม่เหลือไม่น้อยน้อยมากๆใช้คำว่าน้อยมากๆแล้วกันครับ อันที่เดิมที่ลูกค้าที่ยังอาจจะแบบมีความเสี่ยงนะครับว่าจะปิดได้ปิดไม่ได้เนี่ยซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่ามีความเสี่ยงน้อยเนี่ยวันนี้เรียกว่า สบายใจได้แล้วนะครับสบายใจแล้วอย่างน้อยๆ อันที่อยู่ในใน แอล ไอ เอ็ม โอ ยู แล้วอยู่ใน backlog แล้วเนี่ยไม่ไม่มีปัญหา นะครับอันนี้ก็สะท้อนกลับมาเหมือนเดิมนะครับว่าวันนี้ตัว rate ที่เราได้มันเกาะกลุ่มอยู่แล้วนะครับ local content ของเมืองไทยมีค่อนข้างดีอยู่แล้วเป็นฐานเดิมนะครับของใหม่ยังมี factor ที่เรายังไม่รู้ตกลงจะกี่เปอร์เซ็นต์เป็น อาร์ วี ซี ไหมอะไรยังไงเนี่ยแต่ให้มี gap เนี่ยเราก็ไม่น่าจะปิดยากนะครับน่าจะปิดได้ เพราะฉะนั้นในกลุ่มลูกค้านี่ก็ค่อนข้างมีความมั่นใจก็ดีลที่ที่ที่ควรจะ go on ก็ยัง go on ได้เลย
ค่ะ
นะครับ
เป้าในปีนี้ยังคงเดิมหรือมีการ revise อะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เป้ามี revise บ้างเอาตัวไฮไลท์ที่ดิน สองพันสามร้อยห้าสิบ ไร่รวมเหมือนเดิม แต่ในไส้ในไทยเพิ่มเวียดนามลด นะครับไทยเพิ่มเวียดนามลดของเดิมอ่ะไทยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เวียดนาม หกร้อย กว่าๆนะครับตอนนี้ไทยเราเห็น สองพัน กว่าๆแน่ๆละ นะครับเวียดนามอ่ะก็คงใกล้เคียงปีที่แล้วปีที่แล้วมาร้อยกว่าๆนะครับเวียดนามอาจจะออกมาได้ใกล้เคียงปีที่แล้ว เพราะว่าผลกระทบตรงนั้นตรงฝั่งเวียดนามจะเยอะกว่ามากๆนะครับเป้ารวม สองพันสามร้อยห้าสิบ มูลค่าของสัญญาที่เราขายได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ กับปีที่แล้ว อันนี้ยังคงอยู่ เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ในเรื่องของ transshipment ของการมาตั้งหลักแหล่งที่เนี่ยเราเรามีการพูดคุยกับลูกค้าไหมว่าเตรียมรับมือกับเรื่องนี้ยังไง
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ต้องต้องกลับมาที่เอาจริงๆ definition ของ transshipment วันนี้ยังไม่จบเลย ยังไม่รู้เลยยังรอประกาศอยู่เลยนะครับวันนี้สิ่งที่เรารู้แล้วแล้วได้ยินจากข่าวแล้วกันคือ ทางรัฐบาลไทยอ่ะมีเสนอไปว่าเรานับยังไงนะเราเสนอเกณฑ์นับยังไงใช่ไหมครับแต่วันนี้พอไปอ่านประกาศของอเมริกาเรื่องนี้เขาใช้ทั่วโลก นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะใช้สิ่งที่เราเสนอหรือเปล่าเรายังไม่รู้ แล้วออกมารูปไหนยังไม่รู้นะครับแต่สมมุติว่าแต่ว่าด้วยพื้นฐานกลับมาก่อนวันนี้เอาเฉพาะ local content เองอะผมเข้าใจว่า สี่สิบแต่พอได้อยู่แล้ว พอเป็น regional เนี่ยมันตี scope ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึง แต่ผมว่าด้วย local local content ได้ สี่สิบเนี่ยผมว่าเป็น base ที่ manage ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยสะท้อนมาว่าไอ้ inflow เนี่ยวันนี้ผมคิดว่าไม่มีปัญหา นะครับ
ค่ะ ณ วันนี้ถ้าให้คำจำกัดความระหว่าง ยี่สิบ เวียดนามกับ สิบเก้า เราให้คำจำกัดความนี้ว่ายังไงคะ
ของเรา มีความไม่แน่นอนน้อยกว่าอ่าให้ความจำกัดความอย่างนี้ดีกว่าคือ สิบเก้า ยี่สิบ มันต่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่ได้มีนัยสำคัญ แต่ว่าไอ้ transshipment สี่สิบ เนี่ยมันคือ uncertainty ถูกไหมของไทยเนี่ยด้วยพื้นฐานของเราอ่ะมีความไม่แน่นอนน่าจะน้อยกว่า นะครับเราแล้วก็เลยเห็นโดยตัวของเราเองเราก็เลยเห็นว่าไอ้ตลาดเวียดนามก็ยังคง ไม่ได้กลับมากระปี้กระเป๋า เหมือนตลาดไทยที่เราเห็นนะครับตลาดไทยนี่เราเห็นโอ้ยคราวนี้วิ่งเลยนะครับ
แต่ในแง่ของการเติบโตทางเศรษฐกิจบ้านเรายัง concern แต่ว่าเวียดนามโตแล้วโตอีกโตมากกว่าเราอีกเท่านึงด้วย มันจะทำให้ในอนาคตจากเดิมที่เราคิดว่าไม่น่าจะมีการย้ายฐานการผลิตมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมคะ
โอเค ผมผมคิดว่าอันนี้เอ่อเป็นเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ถ้าเราทำได้เนี่ยผมว่าอาจจะเปลี่ยนภาพได้วันนี้สมมุติว่าสุดท้ายสุดท้ายสถานการณ์มาเป็นแบบว่าเราต้องเพิ่ม local content นะสมมุตินะครับ แต่ end of day อ่ะแล้วแล้วผู้ประกอบการไทยอ่ะทำต้นทุนได้ไหม ปรับประสิทธิภาพได้ไหม modernize production line ได้ไหมเรื่องนี้เราได้ยินกันมานานแล้วใช่ไหมครับมันถึงจุดที่วันนี้ไม่ใช่ทางเลือกแล้วมันเป็นทางหลักที่ทุกคนต้องทำคือวันนี้ โดยโดยโดย criteria โดยสถานการณ์มันบีบให้เขาต้องใช้ local content ถ้าคุณทำต้นทุนได้คุณจะได้ออเดอร์ ก่อนหน้านี้คุณทำต้นทุนได้ไม่รู้คุณจะได้ออเดอร์หรือเปล่าถูกไหมนะครับวันนี้ถ้าเราทำได้เนี่ยผมว่ามันอาจจะดีพลิกเลยนะ นะครับแต่ว่ากลับมาที่เดิมว่าไอ้เรื่องลดต้นทุนปรับโครงสร้างอะไรพวกนี้ ฟังกันมานานวันนี้ต้องลงมือทำให้เร็วที่สุด นะครับ
แต่จากนี้ไปเราจะมีการแข่งขันเรื่องของต้นทุนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและคิดว่าศักยภาพของผู้ประกอบการไทยมันมันเพียงพอไหมที่จะแข่งขันในเวทีโลก
ใช่ ใช่ครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นอันนึงเหมือนกันที่เราก็ได้รับฟังจากภาครัฐเหมือนกันว่าเขาก็ต้องมาเน้นตรงนี้ในการปรับตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่รู้ว่าได้ยี่สิบแล้วมันใกล้ๆกันทั่วโลกเนี่ยยังมีพูดถึงเรื่องเงินช่วยเหลืออะไรในส่วนอื่นๆใช่ไหมครับซึ่งตอนนั้นผมก็ได้ได้ได้ให้ความเห็นผ่านบางเวทีไว้เหมือนกันว่าอยากให้โฟกัสเรื่องนี้แหละเรื่องเม็ดเงินต่างๆในเรื่องการปรับโครงสร้าง อุตสาหกรรมการปรับความสามารถการแข่งขันอะไรพวกนี้มาเน้นตรงนี้เพราะว่ามันจะสร้างโอกาส
อืมค่ะ
นะครับ
tariff จบละถือว่าจบจบยกแรกแต่ก็บอกว่าคุณทรัมป์อาจจะมียกต่อๆไปในในแต่ละ
อืม
sector อีกอันนี้เราประเมินยังไงแล้วเราคิดว่า
ครับ
มันจะเป็นความเสี่ยงที่แบบแบบควบคุมไม่ได้ในอนาคตไหมคะ
ผมเอ่อก็ยังคิดว่าเอ่อเขาก็ยังคงเป็น uncertainty ต่อเหมือนเดิมเหมือนกันเห็นด้วย นะครับแต่ว่าก็ก็ต้องเรียกว่าด้วยความเป็น uncertainty ยังไงก็คาดเดาไม่ได้เพราะนั้น มาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวก็ต้องต่อสู้กันดูสถานการณ์กันเป็นช่วงๆอยู่ดีครับ
ค่ะเรามีการปรับตัวยังไงไหมเฉพาะเรา
เฉพาะเราผมคิดว่าเราโอเคอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงเวียดนามในโครงการที่ยังตลาดยังชะงักอยู่อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงการลงทุน CAPEX อะไรอย่างเงี้ยในส่วนของเมืองไทยเรายังเห็นตลาดที่ดีมาก ลูกค้า flow ยังดีมากเนี่ยเราก็เพิ่ม CAPEX ส่วนเมืองไทยส่วนเวียดนามจาก original plan ก็ลด CAPEX ลงแต่รวมกันบวกกันเท่าเดิม นะครับข้อดีของเวียดนามคือตรงการพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินทุนที่ไปจมเยอะ ดังนั้นมันดึงเข้าดึงออกเร่งชะลอได้ง่ายกว่า นะครับ
เราแบบมีแบบอยากจะจีบจากที่นู่นมาบ้านเราไหมคะ
เอ่ออันนี้ครับผมจริงๆยังไม่ค่อยอยากพูดก่อนการแต่ว่า ถ้า อาร์ วี ซี มันออกมาเป็น regional จริงๆนะซึ่ง assume ว่าไทยกับเวียดนามคือ regional นะ มันอาจจะมีนะครับอะไรที่มันเกื้อหนุนกันทั้งไทยและเวียดนาม ทำให้เรารอดทั้งคู่เราโตไปด้วยกันทั้งคู่เนี่ยผมว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าถ้าสุดท้ายมันจบที่ อาร์ วี ซี จริงๆนะครับ